สำหรับใครที่มีหน้าต่างอลูมิเนียมแล้วปิดล็อกลำบากเห็นไหม เนี่ย ล็อกไม่ได้นะครับ มาดูวิธีแก้กันมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมพาไปทำไป กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องอยู่กับนนท์อีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นสาระดีๆที่ทุกคนต้องได้ใช้งานแน่นอนวันนี้นะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับกลอนหน้าต่างทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วเนาะไอ้พวกหน้าต่างอลูมิเนียมประตูอลูมิเนียมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ มีการใช้กลอนสับขึ้นสับลงอยู่เป็นประจำใช่ไหมทุกคนตัวเนี้ยฮะตัวกลอนเขาก็จะล้าลงล้าลงเรื่อยๆมันทำให้ตัวกลอนเนี่ยตกพอตัวกรตกเกิดอะไรขึ้นเวลาสับกรล็อกมันจะสมกึกสมกักกันมันจะล็อกไม่ค่อยพอดีแล้วมันจะรู้สึกขัดใจครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกๆคนไปทำพร้อมๆกันเลยไม่ต้องตามช่างมีไขควงแค่ตัวเดียวก็พอสามารถแก้ไขบ้านด้วยตัวเองได้เลยเนาะใครที่เจอปัญหาดูให้จบเดี๋ยวผมพาไปทำแป๊บเดียวทำทำเป็นและทำหายแน่นอนโอเคเนาะพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ถึงเวลาแล้วปะ ใครนะครับที่มีปัญหา ปิดล็อกเข้ามาแล้วล็อก แล้วมันไม่ล็อกแบบนี้นะครับแสดงว่านี่ตัวเดือยตรงนี้นะครับผมกับตัวเขี้ยวล็อกตัวนี้ มันไม่กินกันเราจะต้องทำนี้ก่อนนะครับทุกท่าน ไขหน้าต่างออกมาก่อน ปลดนิดเดียวไม่ต้องปลดเยอะ แล้วก็ไขออกมาสักประมาณ สามสี่ เกลียวเห็นไหมแล้วมันจะขยับได้แบบนี้ ทุกคนก็ทำการ ปิดหน้าต่างแล้วก็ลองดันเขี้ยวล็อกตรงนี้นะฮะดันขึ้นมา เหมือนกับล็อกหน้าต่างเลยแล้วลองดึงดู ดึงได้ไหม แสดงว่าหน้าต่างถูกล็อกแล้วใช่ไหมฮะ จากนั้นเนี่ยไขปิดเข้าไปเลย ไขตัวล่างไว้ก่อนนะยึดไว้อ่าปล่อยออกมาก็ย้ำที่ตัวบน จากนั้นลองปิดดูอีกรอบนึงแล้วลองล็อกดูโอเค เรียบร้อยเห็นไหมฮะ วิธีการแก้ง่ายมาก นี่ เรียบร้อย ล็อกง่ายๆ ก็เป็นไงครับสำหรับหน้าต่างง่ายเหมือนกันเนาะแต่ถ้าใครมีปัญหาที่กลอนประตูหน้าบ้านเป็นไงตัวนี้ ใช้บ่อยเหมือนกันใช่ไหมทุกคนตัวนี้ก็มีการใช้บ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดการล้าได้เหมือนกันพอล้าแล้วมันก็ล็อกยากกลอนมันตกมันไม่พอดีกับตัวเขี้ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูเหมือนกันว่าแก้ยังไงมาเหมือนกันเลยครับ ทำการปลดก่อน ปลดหัวปลดท้าย จากนั้นเนี่ยกลอนของเราเนี่ยเห็นไหมมันจะขยับได้ ไม่ต้องปลดเยอะนะฮะถ้าปลดเยอะเดี๋ยวหลุด พอมันขยับได้เสร็จแล้วเนี่ย เราทำการปิดเข้ามา โดยที่ตัวกรเนี่ยสังเกตนะอยู่ข้างล่างก่อนเรายังไม่ทำการล็อกนะอยู่ข้างล่างก่อน ปิดมา ปึ๊บ ดันกรขึ้น แล้วลองดันถอยหลังดู กรล็อกแล้วใช่ไหมฮะพอกรล็อกแล้ว ขยับลงมาสักนิดนึงเพื่อให้มันได้พอดีหน่อยอ่า จากนั้นย้ำข้างล่างครับ ถ้าตรงนี้ไม่ติดอะไรก็ย้ำข้างบนได้เลย จากนั้นลองดูนะฮะลองเทสดู โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่หน้าต่างหรือประตูอลูมิเนียมนะฮะเกิดการสับกรยากสับกรไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้เนาะและถ้าสมมุติว่าเราขยับกรช่วยเต็มที่แล้วเนี่ยแต่มันยังไม่ตรงทุกท่านสามารถแก้ได้ด้วยวิธีนี้อีกนะทุกท่านนะจะเห็นตรงนี้นะมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ครับตรงนี้มันจะเป็นเดือยเราสามารถปลดน็อตสองตัวนี้และขยับขึ้นลงขึ้นลงได้ตรงนี้นะมันก็จะเป็นการช่วยได้เหมือนกันแต่ที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็คือง่ายสุดแล้วไม่ต้องไปปรับตรงนู้นให้ยุ่งยากเลยปรับที่ตัวกรของเราเองเนี่ยแหละสับล็อกขึ้นไขย้ำจบตามขั้นตอนง่ายๆเลยทำอะไรบ้างหนึ่งเปิดประตูออกมาไขออกไขออกพอมันเริ่มขยับได้ปิดกลับเข้าไปสองยกกรขึ้นล็อกดูว่าล็อกได้แล้วเนาะถ้าล็อกได้แล้วไขย้ำบนย้ำล่างแล้วก็ลองเทสดูตามขั้นตอนจบเลยครับง่ายๆชิวๆก็ถ้าใครมีปัญหาสามารถเอาไปทำเองได้แล้วเนาะไม่ต้องตามช่างเลยทำเองนี่ตัวเดียวเลยครับอยู่เลยสำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องอยู่กับนนท์ด้วยนะครับผมทั้งช่อง YouTube และก็เพจอยู่กับนนท์ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับผมแล้วก็ใครที่กำลังเจอปัญหาหรือเพื่อนใครที่กำลังเจอปัญหาแชร์ไปให้เขาดูได้เลยครับผมแก้ด้วยตัวเองแป๊บเดียวสำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับไก่ไปก่อนครับ <laughs> ลาไปก่อนครับ <laughs>